ก็ไม่มีอะไรเนาะ
เอาไม่มีอะไรได้ยังไง
อันนี้
ชิ้นแรกเรียกว่าอะไรคะ
ไม่มีชื่อ
เอาไม่มีชื่อ
อันนี้ช็อกโกแลต
ไหน โอ้ คืออะไรชีสเค้กเหรอ คืออะไรอ่ะ มันรสชาติเป็นยังไงคะเนี้ย
ไม่ได้กินเลยอันนั้น
อ่ะอันเนี้ย อันนี้เรียกว่า
ช็อกโกแลตกับมัชเมลโล่
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตกับมัชเมลโล่อันนี้นะคะ นี่คนทำใช่ไหม
ไม่ใช่มาม่าทำ
เอาออกมาทำ อันนี้สวยทำไมพิมพ์เปิดเปิดให้คุณหนูดีหน่อย อันนี้สวย
ก็ถือเนี่ย
อืมน่ากินคืออะไรช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่เหรอ
บลูเบอร์รี่กับ
โอ้ มีบลูเบอร์รี่
นี่กับสตรอเบอรี่
บลูเบอร์รี่ด้วยบลูบลูเบอร์รี่ด้วย สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวขนมเค้กจากคุณแม่น้องไข่มุกนะคะ น้องไหมพิมพ์ด้วย
เมื่อกี้ไหมพิมพ์เอามาให้นะคะ มีอันนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้เห็นหรือเปล่า
ได้อยู่ได้อยู่ นี่นะคะ
ส่วนอันนี้เป็นช็อกโกแลต แล้วก็อะไรนะอันเนี้ยเรียกว่าอะไรนะ
มัชเมลโล่
อันนี้เป็นช็อกโกแลตแล้วก็มัชเมลโล่นะคะ
อันนี้น่าจะเป็นชีสเค้กสักอย่างหนึ่ง แต่ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ มา ชิมกันค่ะ
ชิมอะไรก่อนดีนะ อันนี้แล้วกันอันนี้นะคะ อืม อ๋อต้องราดอันนี้ด้วยสตรอเบอรี่ โหหอมมาก อืม ว้าวแยมสตรอเบอรี่ อืม เนื้อแบบอือหือดึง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  ดึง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  แม่ค่ะละมุนมากเลยดูจากหน้าตาแล้วแบบ ฝุดฝุด
นี่ตักมาแล้ว อืม
เปรี้ยวๆไม่รู้
เค้กอะ
ไม่รู้อ่ะมันไม่รู้อะไรชีสเค้กแต่แบบมันนุ่มมากเลยนะ ชีสเค้กที่แมคโดนัลล์ว่าอร่อยแล้วนะ อันนี้คือเด็ดเด็ดเด็ดสกัดตี ไปค่ะเดี๋ยวชิมกับแยม อืมแยม
อยากกินแล้ว
ดี
ช็อกโกแลต อะไรแล้วนะ มัชเมลโล่ นะ
อ้าว อร่อย คุณแม่คะ อร่อยมาก คุณแม่คะ ช็อกโกแลตนุ่มมาก มีความขมๆ หวานๆนิดหน่อย อืม
กินด้วยดิ
อืม
กินด้วยดิ
อ้า นี่ สตรอเบอรี่ โอ้ ว้าว เอาแบบเต็มคำนี้เลยนะ อืม โอ้อร่อย ต้องพักไว้ก่อนนะคะ กินหมดนี่ก็คือ วิ่งรอบนครศรีธรรมราชสามสิบรอบ อืม โอเค โอเคค่ะสำหรับเอาใหม่ ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่น้องไข่มุกแล้วก็น้องขนม เฮ้ย น้องไหมพิมพ์ โอเคค่ะ เอ้ย โอ้ อย่ามอง <laughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่น้องไข่มุกน้องไหมพิมพ์นะคะ ที่เอื้อเฟื้อขนมเค้กดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับคุณหนูดีนะคะ อร่อยมากจริงๆ อร่อยจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
นี่ มาให้